ผู้ฟังเอ้ยกราบพระคุณเหนือไป ให้สารทุกท้องถิ่น เมตตาต่อแก่นนครบันเทิงศิลป์ พระคุณเนี่ยล้นฟ้า หลานลาเจียบอลเลง แสนดีใจปลาเป็น จังร้องแอวดอกมาหา ด้วยเคยมาพิงผัก เพิงเงา น้องเศร้าอย่าง โอ้ยแฟนเอ๋ยรักยังฝังใจแน่นแสนสิไก่ก็ยังห่วง ขอร้องเป่าถามความเหลือระบาพี่น้อง ที่เคยใส่เมื่อซอยงาน สีวิไลดอกบอนบาน บึงการทินที่เคยไป โคตรวิสัยน้องคายแต่เที่ยวไปหลายครั้ง โอ้ยแฟนเอ้ยหลักยังฝังใจแน่นอุดมดีก็คือเก่า เสียงเอิ้นห้องห้ามข่าวแถวเสียงขานด้านซ้ายหลายล้นแต่แถวลำ เขาสุมินออกทินกรรม ยังจำอยู่บ่มีหลงบ้านดงเข่งกิโลสวนอุ่นสวง ยังจำได้ โอ้ยแฟนเอ้ยถามข้าไปหมดเกียงเที่ยวเมืองโพ้นนอบ้านไทย ชัยภูมิบัวใหญ่ ออกพี่ไม้ ฝ่ายเบื้องเมืองยายาโม บุรีรัมย์ได้เอา ได้เบิ่งจมและงมหาเคยเยี่ยมยามเคยมา บ่แวะถามอย่าใจน้อย ผมเสกสรร เพชรหนองคายยังคอยท่า อาสามา นอสาง สวง ผู้ฟังเอ๋ยในจิตใจเป็นห่วง หลังข้อคมกล้าข่าวพระคุณเจ้าชื่อบ่ลืม ในมือนี้ ยังมีความปลาบปลื้ม น้ำยังไม่มาเสนอ เพื่อเป็นของบำเรอทรงเสนอ ในคืน นี้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เออยับเข้ามา พี่น้องเอ้ยผมคำสิงในตำบลดงหวานพอกำลังคือตำแหน่งตัว ส่วนท้องป่านเมียเพียงลุงสองคนพี่น้องจะเริ่มก้าวเป็นบาแวงตัวผมผมเองนี่ก็คือกำนันคำสิงเป็นกำนันตัวพี่น้อง ส่วนเมียนั่นก็คือแม่ทองป่านมีลูกสาวอยู่สองคนส่วนคนต้นนั่นสุวาใจเผ็ดคนที่สองร้องมาสื่อเจเด็ดคนนองสองคนนี้พ้องกำลังใหญ่เป็นบ่าวหลังจากลูกเรียนจบมต้นแล้วกำนันคำสิงคนนี้ว่าอยากจะส่งลูกไปเรียนหนังสือต่อทางเมืองหลวงต้องไปปรึกษาทองป่านกันหรอกไหม อ้าวปาง
พี่กำนันแม่นบอกแม่นจมไม่อย่างผู้เดียวพี่กำนัน
นี่ก็จมเรื่องลุงเรื่องเก่าของตัวปาน
เอาลูกเขาเป็นอย่างพี่
ท้องป่าน ตอนนี้นะลูกของเขาใหญ่เป็นบ่าวทั้งสองคน พี่ก็เลยอยากจะมาปรึกษาท้องป่านกับหนาวิไลเบิงว่าคิดว่าอยากจะส่งลูกไปเรียนหนังสือต่อทางเมืองหลวงหลังจากลูกเรียนจบมต้นเนี่ยปาน
โอ้ว่าจากสันบอกพี่กำนัน
อืม
การศึกษาว่านั้นสำคัญสิ่งค้นหา เป็นวิชานำทางอย่างดีศักดิ์ศรีลำ น้องเห็นน้ำทั้งเจ้าของเขากำลัง ทั้งชีวิตนี้ยาวไกลขึ้นก้าวไปต่อเนื่องมันเป็นเรื่องเรื่องดี สังคมเอาทุกมือนี้ ขึ้นมีวุฒิการศึกษา เขาจะพากันยอมรับนับเอามารวม เมารวมรวมบ่มีใด ลูกของพี่สิเต็มใจไปเรียนให้หรือบ่ คือว่าจากสันน้องลา คนบ้านนอกบ้านป่าหูตามันออกอ่วงสีลวงเอาฟรี น้องว่าไปจังสี ที่ให้คิดจะติดใจ หนทางไกลจากเมืองหลวงน้องห่วงหลานยันอันสิ้น
แม่นบ่ได้แท้เป็นห่วงหมู่
คนไปกินไอใส่ บ่สนใจสิเรียนต่อ คนอุกใจก็คือแม่คนทุกข์ใจก็คือพ่อน้องบ่ห่วงเพียงแต่มอง มาเดาเล่นเป็นห่วงลาย น้องพี่เอ๋ย
น่าวิไล อันที่น่าวิไลบอกมาเนี่ยมันก็แบบคุ้มเจ้าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าคันเฮาบ่ลองเบิ่งก็บ่รู้เนี่ยว่าหลานของเจ้าสิเป็นคนนิสัยจังไดแม่นาวิไล
พี่กำนัน
ปานใดปาน
ปานว่าเอิญลูกออกมาถามสิบ่ดีกว่านี่บ่
ก็ดีตัวปาน
เอิญลูกออกมาถามให้พี่กำนัน
เพชรเอ้ยเพชร ออกมาหาพ่อกันดูลูกเร็ว ขันตีแล้ว